อ่ะปัจจัยบวกก็ทำให้ยิ้มออกได้ แต่ปัจจัยลบโจทย์ใหญ่ก็คือโควิดเนี่ยมันจะกลับมาอีกไหมแล้วก็จะเอามันอยู่ไหมนะคะคุณผู้ชม
อืม ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องช่วยกันทุกภาคส่วนแล้วค่ะ ขณะเดียวกันราคาสินค้านะคะ ที่มันเป็นตัวที่ไปเพิ่มต้นทุนให้กับพ่อค้าแม่ขายเนี่ยซื้อข้าวซื้อไข่ดาวตอนนี้โอ้โหราคาก็พุ่งสูงขึ้นนะคะ
อืม ครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เขาจะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้อย่างไรค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปหาคำตอบร่วมกับอธิบดีกรมการค้าภายใน คุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมท่านอยู่ในสายและสวัสดีค่ะอธิบดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอัศวินครับสวัสดีครับคุณกนิกาครับ
ค่ะ
ครับ อธิบดีครับ จากการตรวจสอบของทางกรมการค้าภายในนะครับ พบว่าตอนนี้ราคาสินค้าอะไรบ้างที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาดูอาจจะผิดปกติไปบ้างครับช่วงนี้
ตอนนี้ที่จะมีการปรับสูงขึ้นนะครับก็จะเป็นพวกน้ำมันปาล์มนะครับที่มี
ค่ะ
ครับ
การปรับสูงขึ้นจากจากช่วงเดียวกันกับปีก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าปีปีนี้เนี่ยต้องเรียนว่าราคาผลปาล์มเนี่ยสูงจริงๆนะครับ
ค่ะ
สูงเพราะว่าปริมาณผลปาล์มในตลาดโลกนะครับซึ่งเป็นแหล่งใหญ่ก็คือมาเลเซียกับอินโดนีเซียเนี่ยลดลงอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยเขาไม่มีแรงงานไปเก็บนะครับ
อืม
<coughs> มันก็เลยทำให้ผลปาล์มออกสู่ตลาดเพราะฉะนั้นปาล์มน้ำมันของเรานะครับก็เลยได้อานิสงส์ไปด้วยประกอบกับในเรื่องของค่าเงินบาทในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นประโยชน์กับกับทางเรานะครับเราก็ส่งออกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตอนนี้เองเนี่ยนะครับมีน้ำมันถั่วเหลืองก็มีถั่วเหลืองในออกมาใน
ค่ะ
อืม
ตลาดโลกเพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็ก็คือจะเข้ามาช่วยในเรื่องของพืชน้ำมันอีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะทำให้น่าจะเป็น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 แนวโน้มที่ทำให้ราคา
ครับ
เรื่องของน้ำมันน้ำมันต่างๆเนี่ยอาจจะลดลงมานิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถึงยังไงก็ตามนะครับราคาปาล์มเนี่ยในปีนี้เนี่ยก็ยังไงก็เชื่อว่ายังอยู่ในเกณฑ์สูงอยู่เพราะว่าปริมาณผลผลิตของเราเนี่ยก็ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ออกน้อยนะครับ
อืมครับ
ค่ะ ทีนี้นอกจากน้ำมันปาล์มแล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะอธิบดี
ก็จะมีที่ที่ที่มีการปรับปรับขึ้นนะที่ที่ที่มีข่าวว่าปรับขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
เอ่อบอกว่าราคาประกาศราคาหมูเป็นของสหกรณ์เนี่ยนะครับของสมาคมผู้เลี้ยงหมูมีการปรับขึ้นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้
อา ค่ะ
ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นราคาที่ที่เขาประกาศนะครับประกาศขายแต่ซื้อเพียง
ค่ะ
ครับ
กันจริงๆเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์เอ่อไม่เกินที่เราเคยทำความร่วมมือกับกรมการภายในไว้ที่แปดสิบบาทนะครับ
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยราคา
อืม
หมูเนื้อแดงก็อาจจะปรับขึ้นไปแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับในเรื่องนี้เนี่ยทางกรมการค้าภายในเองเนี่ยก็ได้ขอความร่วมมือทางห้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโลตัสบิ๊กซีนะครับแมคโครแล้วก็ฟู้ดแลนด์นะครับก็ได้ขอความร่วมมือให้จำหน่ายหมูเนื้อแดงนะครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทไม่เกินนั้นนะครับซึ่งตอนนี้
อืม
ค่ะ
เนี่ยก็ทุกคนก็พยายามที่จะ เบียดนะครับแล้วก็พยายามที่จะลดราคาให้มากที่สุดนะครับแต่ว่ายังไงเราก็ขอความร่วมมือว่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับส่วนตลาดทั่วไป
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นราคาที่ขยับขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่า
อืม
ตลาดในในในเขียงต่างๆเองเนี่ยเขาก็จะมีเขาเขาไม่เหมือนในห้างในห้างเขาก็จะมีคอสอย่างอื่นมา compensate ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในในตลาดทั่วไปเนี่ยก็มีราคาปรับเพิ่มขึ้นซึ่งในเรื่องนี้นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านจุรินทร์
อืม
ลักษณวิศิษฏ์ก็สั่งการให้กรมการค้าภายในเข้ามาแก้ไขปัญหาซึ่งตรงนี้ทางกรมก็ได้ประสานความร่วมมือกับทางสมาคมผู้เลี้ยงหมู
ครับ
นะครับผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทยนะครับในการที่จะจัดให้มีการจำหน่ายหมูเนื้อแดงนะครับในราคา
อืม
หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับซึ่งก็จะจัดพร้อมกันทั่วประเทศนะครับก็เร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างผักล่ะคะ
อืม
ผักชีช่วงนี้ลดลงบ้างหรือยังคะอธิบดี
ต้องเรียนนะครับว่าผักเนี่ยอย่างช่วงที่ผ่านมาที่มีการปรับราคาสูงขึ้นเนี่ยก็หนึ่งในแหล่งที่เป็นแหล่งเพาะปลูกเองนะครับ
ครับ
ก็ได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมขังนะครับอพอน้ำท่วมขังปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยเสียหายโดยเฉพาะ ผักที่เป็นใบอ่อนนะครับเช่นผักชีเป็นต้นเนี่ย
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วผักชีเราก็ไม่ได้ใช้ในการบริโภคเยอะนะเราใช้เป็นผักแต่งซะมากกว่านะครับอันนี้ก็เลยทำให้ราคาผักชีเนี่ยอาจจะมีการปรับสูงขึ้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับราคาผักชีก็ปรับลดลงมาแล้วนะครับ
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยเอ่อเหลือร้อยกว่าบาทแล้วครับเหลือร้อยเจ็ดสิบนะครับ
อืม
อืม
นะครับนะครับ พืชผักพวกนี้เนี่ยมันจะหมดหมดราเร็วนะครับมันจะ
ค่ะ
ครับ
ปลูกเร็วและจริงๆเนี่ยนะครับในช่วงในช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ปลูกผักเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยความต้องการเพิ่มขึ้นแล้วก็อากาศก็ดีแล้วนะครับพื้นที่หลายๆพื้นที่น้ำลดลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผลผลิตก็จะออกมาสู่ตลาดนะครับก็เลยเนี่ยฮะผักเนี่ยตอนนี้ ก็เป็นไปตามภาวะแล้วนะครับก็คือลดลงมาแล้วนะครับก็คิดว่าผักก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
อา
สำหรับ
อ่า อธิบดี แล้วไข่ไก่เป็นยังไงบ้างครับ ที่ผ่านมาประชาชนก็บอกว่าไข่ไก่เองก็เริ่มที่จะมีการปรับขึ้นราคาเหมือนกันนะครับ
จริงๆจริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของไข่ไก่เนี่ยในห่วงที่ผ่านมานะครับราคาไข่ไก่เองนะครับ ลดลงไปเยอะเลยนะครับเกษตรกรขาดทุนนะครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยนะครับก็ก็เราก็ต้องเข้าไปช่วยนะครับอ่านะครับและอีกช่วงหนึ่งก็ราคาก็สูงขึ้นมาอีก
อืม อืม
นะครับเราก็ขอความร่วมมือให้เกษตรกรเนี่ยตรึงราคาไข่ไว้ไม่เกินสามสิบสามบาทต่อฟอง
ครับ
นะครับอ่าเพราะตอนตอนนี้เองนะครับถามว่าไข่ขึ้นไหมก็ไม่ได้ขึ้นนะครับตอนนี้เองเนี่ยทางกรมการค้าภายในเองก็ยังมีไข่ไก่นะครับที่ใส่รถโมบายไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
จำหน่ายนะครับ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ในนะฮะทั่ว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 กรุงเทพเลยนะครับและตอนนี้เองไข่ไข่ไก่เองนะครับวันนี้เองเนี่ยถ้าเป็นราคาเบอร์สามนะครับก็อยู่ที่ประมาณสามบาทสามสิบ
อา
นะครับถึงสามบาทสี่สิบนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ก็ถือว่าเอ่อราคานี้ก็เป็นเทียบกับปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นราคาเดียวกันราคาใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ อธิบดีคะทีนี้อย่างราคาผักเนี่ยก็เราก็เข้าใจได้ว่ามันขึ้นมันก็ขึ้นแป๊บเดียวแล้วมันก็ลงแล้ว
อืม ครับ
แต่อย่างราคาหมูราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยมันจะต้องใช้เวลามากน้อยขนาดไหนคะราคามันถึงจะลงมากกว่านี้อะค่ะ
จริงๆจริงๆราคาน้ำมันปาล์มอ่าเอาเอาหมูก่อนหมูนะครับหมูหมูตรงนี้เนี่ยคิดว่าราคาณตอนนี้เองเนี่ยนะครับอ่าช่วงนี้เนี่ยต้องต้องยอมรับว่าเป็นช่วงที่เปิดประเทศนะครับแล้วเราก็มีการจับจ่ายใช้สอยกันเยอะความต้องการนะครับจากเดิมที่โรงงานเองเนี่ยนะครับเขาก็ยังยังไม่
อาๆ
full capacity นะครับโรงโรงเลี้ยงเองอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็เริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับมันก็เลยทำให้หมูเนี่ยอาจจะช้าไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วมันมีหมูพออยู่นะครับตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะเติมเข้ามาในระบบเรื่อยๆนะครับแล้วตอนนี้เราทำราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทลงมาเนี่ยนะครับระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันน่าจะช่วยประทับประทังแล้วก็ปรับสถานการณ์หมูให้เข้าสู่ภาวะปกติได้โดยเร็วนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ น้ำมันปาล์มล่ะฮะ
น้ำมันปาล์มเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าอันนี้ต้อง ต้องให้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรได้ตังค์ไปเนี่ยได้ใช้ใช้หมดเลยนะครับและใช้เกินกว่าที่ที่ได้อีกด้วยซ้ำนะครับแล้วตอนนี้เองเนี่ยปีนี้ปีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสักสองปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ราคาผลปาล์มเนี่ยไม่ได้สูง
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เองเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยราคาผลปาล์มก็ดีขึ้น นะครับดีขึ้นก็คิดว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงปลายปีที่ผลปาล์มเนี่ยออกสู่ตลาดน้อยสักนิดนึงนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับเข้ามาแต่ผมดูจากสต็อกแล้วเนี่ยมันก็น่าจะพอพอไปได้นะครับไม่น่าจะไม่น่าจะมีเรื่องของขาดแคลนนะครับ
อืม ครับ
นะครับแต่ราคาก็เป็นไปตามต้นทุนนะครับเรื่องผลปาล์มที่สูงขึ้นนะครับนะครับ
ครับ ครับ อยากให้อธิบดีช่วยอัปเดตให้ฟังหน่อยครับ อย่างตัวโครงการรถโมบายของกระทรวงพาณิชย์เองนะครับ ที่ตอนนี้เหมือนว่าจะขายแค่ในกรุงเทพนะ ต่างจังหวัดเองประชาชนต่างจังหวัดก็อยากให้มีเหมือนกัน มีโอกาสที่จะมีในต่างจังหวัดด้วยไหมฮะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องนี้ในเรื่องรถโมบายเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าในต่างจังหวัดกับในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยต่างกันนะครับ อย่างในต่างจังหวัดเองเนี่ยเราก็มีพาณิชย์จังหวัดซึ่งจะดูสถานการณ์อยู่นะครับว่าถ้ามีสถานการณ์มีความจำเป็นหรืออะไรเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับหรือมันจะมีหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นเป็นการเปิดจุดหรือการเป็นรถโมบายนะครับอย่างในในต่างจังหวัดเองเนี่ยการเดินทางเนี่ยก็อาจจะคล่องตัวกว่าในพื้นที่กรุงเทพนะครับในพื้นที่กรุงเทพเราตอกซอกซอยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอารถโมบายวิ่งเข้าไปหา
อืม ครับ อืม
นะครับเพื่อลดการเดินทางนะครับ
ค่ะ อธิบดีทีนี้ราคาสินค้าเนี่ยเหมือนต้นทุนมันเพิ่มขึ้น มาตรการจากกระทรวงพาณิชย์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคของเครื่องใช้ต่างๆนะครับในเรื่องนี้เนี่ยทางกรมก็ได้มีการพูดคุยนะครับประชุมหารือกับผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตนะครับสินค้าต่างๆไม่ว่าจะสินค้าอุปโภคบริโภคของกินของใช้นะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะครับว่าสถานการณ์แบบนี้นะครับก็ขอความร่วมมือในการที่จะตรึงราคาออกไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เองนะครับว่าต้นทุน
ครับ
ต้นทุนที่แบกรับก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาขายไม่ได้แต่ตอนนี้เปิดประเทศแล้ว
อืม ครับ
นะครับเริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยแล้วนะครับ cash flow เขาน่าจะดีขึ้นนะครับตรงนี้ก็ขอความร่วมมือว่าตรึงราคาออกไปก่อนนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ แล้วอย่างพวกอาหารตามสั่งอาหารจานด่วนล่ะครับ ต้นทุนมันขึ้นหมดเลย เราจะมีมาตรการในการช่วยเหลือตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของเรื่องอาหารจานด่วนนะครับอาหารพวกนี้นะครับต้องเรียนนะครับว่าตอนนี้เราร้านต่างๆเริ่มเปิดแล้วนะครับเราเปิด
ครับ
อืม
เปิดหลายๆจังหวัดเปิดมาเหลือไม่กี่จังหวัดเองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเปิดเยอะขึ้นแล้วนะครับราคา แต่ยังไงก็ตามนะครับราคาตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเราได้ขอความร่วมมือนะครับพวก
อา
อืม
ตลาดต่างๆนะครับให้จัดเมนูประหยัดขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขอความร่วมมือแล้วก็จะ มีความชัดเจนเนี่ยเร็วๆนี้แหละครับ นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เมนูเมนูก็ถ้าเป็นที่ตลาดสดเนี่ยนะครับก็จะจำหน่ายอยู่ในราคา
อา
สามสิบถึงสามสิบห้าบาทนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเมนูทางเลือกนะครับก็
ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยก็เป็นสมาคมตลาดสดไทยนะครับที่เป็นเครือข่ายกับเรานะครับที่เราจะขอความร่วมมือให้ให้จำหน่ายสินค้าในราคา
อืม
เป็นทางเลือกนะครับตรงนี้พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ
ค่ะ ราคาอาหารจานด่วนที่ว่านี้เราคุยกันไม่เกินราคาเท่าไหร่อะคะอธิบดี
สำหรับตลาดสดนะครับเราก็คุยกันไว้ ที่ประมาณสามสิบไม่เกินสามสิบห้าบาทนะครับ
อืม
อา
เป็นทางเลือกนะครับครับก็
ครับ
ค่ะ
ถือว่าถือว่าก็เป็นการช่วยเหลือกันนะครับมันจะใส่ถุงหรือจะนั่งทานที่ร้านก็ได้นะครับเนี่ย
อืม ค่ะ อย่างในห้างสรรพสินค้าเห็นมีรายงานข่าวมาว่า
ครับ
สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทถูกต้องไหมคะ
เอออย่างในห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็ต้อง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 เรียนว่า
ค่ะ
เขาก็จะมีค่าสถานที่ค่าอะไรต่อมีอะไรนะครับ
อา
แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามนะครับใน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 ที่จะเป็นโซนขายอาหารจำหน่ายอาหารก็จะมีที่ใส่ถุงให้ด้วยนะครับก็จะประมาณราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบบาทครับ
อืมครับนั่น
ค่ะอันนี้เริ่มได้เมื่อไหร่คะอธิบดี
อืมครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวจะเคาะกันเร็วๆนี้แหละครับไม่เกินสัปดาห์หน้าครับ
อ๋อ
อืม สัปดาห์หน้าน่า น่าจะเริ่มขายเมนูจานด่วนราคาประหยัดแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมครับครับ
อืม ตามฟูดคอร์ต ตามห้างนี่แทบทุกห้างเลยไหมครับอธิบดี
อ่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังเรากำลังกำลังคุยกับทางห้างอยู่นะครับว่าจะทำอ่า เมนูอะไรได้บ้างนะครับแล้วมีทางเลือกอย่างไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวขอความชัดเจนสักนิดหนึ่งนะครับ
อื ม
ครับ
ค่ะ ทัน ทันเดือนนี้ไหมคะอธิบดี
ตรงนั้น โอ้ ทันดีครับก็สัปดาห์หน้าต้องต้องทันอยู่แล้วนะครับ
อา ทีนี้สุดท้ายอธิบดีคะ ถ้าพี่น้องประชาชนไปซื้อของที่ตลาด เจอมันแพงผิดปกติเนี่ย สามารถร้องเรียนได้ที่ไหนบ้างคะ
ถ้าถ้าจะเห็นว่าไม่ปิดป้ายแสดงราคาหรือว่าฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับแจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าเลยครับ
อืม
นะครับได้ตลอดเลยนะครับจนถึง
ค่ะ ค่ะ
สามทุ่มเลยจะมีจะมีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์อยู่นะครับแล้วถ้าเกิดหลังจากนั้นก็สามารถที่จะฝากข้อความไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเจ้าหน้าที่โทรกลับไปแล้วติดตามตรวจสอบนะครับเราจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งวันเนี่ยครับ
อืม
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับ
หนึ่งห้าหกเก้าท่องไว้เลยสี่ตัว
อืม
ถ้าเจอราคาสินค้าผิดปกติ โทรไปแจ้งได้นะคะ
เออ ใช่หรือว่าถ้าไม่มีราคาบอกก็โทรไปแจ้งได้เหมือนกันนะครับ
อืม